สวัสดีค่ะ ทั้งเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เฮามาตามต่อแนวทางจากเมือง อิสราเอลเนาะค่ะเนาะ จากหลานชายทาง อิสราเอลเพิ่นพุ้นล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาเรื่อยๆล่ะค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นกะเจ๊ลำไยก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะ แนวทางตัวเลข ถามว่าแนวทางของเพิ่นให้มากะ ถ้าได้เข้าก็เข้าต่อเนื่องสามงวดสี่งวดพุ้นล่ะค่ะ ถ้ามีหลุดก็จะหลุดเป็นงวดหนึ่งสองงวดนี่ล่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ งวดที่ผ่านมาเจ๊ลำไยก็ลืมตัวเลขคือกัน ตัวเลขก็บ่ได้เอาติดมานำค่ะ กะเฮ็ดงานประกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อลูกค้าล่ะค่ะ กำลังแจ้งเตือนลูกค้า ก็เลยได้แนวทางตัวเลขมาพอดี ก็เลยจะลงตัวเลขให้เบิ่งค่ะ งวดประจำวันที่ 1 ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 ค่ะ วันที่ 1 มีค 68 ค่ะ ที่ 1 มีนา 68 ตัวเลขจากทางเมือง อิสราเอลล่ะค่ะ วันที่ 1 มีนาค่ะ ที่ 1 มีนา 68 ชุดนี้ก็จะเป็นของหลานชายค่ะ อิสราเอลเนาะ ค่ะ อิสราเอล แนวทางของเพิ่น หากเอฟซีได้เบิ่งกะสิรู้อยู่เนาะ แนวทางของเพิ่นมาจั่งใด ตามต่อกันได้ค่ะ ตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดค่ะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ มักชอบก็จั่งค่อยตามเนาะ ไปเบิ่งใส่กันกับอาจารย์อื่นๆเพิ่นค่ะ แนวทางของเพิ่นมางวดนี้ งวดประจำวันที่ 1 มีนา เพิ่นให้เลขเด่น เลขเด่นบน เป็นเลขวิ่งก็ว่าได้ล่ะค่ะ วิ่งบน วิ่งบนเด่นบนเพิ่นให้มา 5 กับ 7 ค่ะ อันนี้เป็นของเลขบนค่ะ ชุดบน ค่ะ เลขวิ่งบน เลขวิ่งบนเพิ่นได้มา 5 กับ 7 จับคู่มาให้เลขสามตัว เลขสามตัวเพิ่นได้มา 1 3 5 ค่ะ 135 750 750 418 ค่ะ 418 750 418 เลขสองตัวเด่น เลขสองตัวเด่นจับคู่มาให้ 50 53 75 75 5 54 54 55 55 70 ค่ะ 70 ตัวเด่น เลขวิ่งเด่น เลขวิ่งเด่น เด่นไปที่เลข 5 ค่ะ วิ่งเด่นมา 5 เลข 7 นี่เป็นตัวรองเนาะค่ะ เป็นตัวรองเลขวิ่ง วิ่งบน 7 มาตัวรอง 7 กับ 5 อาจจะมาคู่กันก็ได้ค่ะ อาจจะกอดข้อกันมาได้ก็ได้เนาะ 7 กับ 5 อาจจะเป็น 57 75 ค่ะ เลขล่างค่ะ ชุดล่าง ชุดล่างเลขวิ่ง ชุดล่างเลขวิ่งเด่นเพิ่นมา 1 ค่ะ 1 1 ตัวเดียวค่ะ เลขมา 1 ค่ะ เลขวิ่งล่างมา 1 วิ่งล่างมา 1 เลขจับคู่ จับคู่เพิ่นจับมาให้ 11 ค่ะ 11 13 13 15 11 13 15 16 18 ค่ะ เลขวิ่งเด่นมา 1 เพิ่นให้มาห้าคู่ค่ะ เลขวิ่งล่าง เลข 1 ตัวเดียว เลข 1 ตัวเดียวมาห้าคู่ จับมาห้าคู่ เลขชุดบนมาหกคู่ค่ะ วิ่งเด่นไปที่เลข 5 ชุดบนค่ะ เลขบน ชุดบน ชุดล่าง เลขบนเด่นสองตัวเพิ่นเด่นไปที่ 53 ค่ะ 53 57 53 57 55 ค่ะ ค่ะ สามคู่ค่ะ สามคู่ 53 75 55 เพิ่นให้มา 50 53 75 54 55 70 ค่ะ เด่นสามคู่ 53 75 55 ส่วนเลขล่าง เลขล่างเพิ่นเด่นไปที่ 15 18 ค่ะ 15 18 สองคู่ เลขล่างสองคู่ เลขล่างสองคู่ เลขสามตัวบน สามตัวบน 750 นี่แหละค่ะ 750 7550 เนาะค่ะ เลขสามตัว สามตัวบนชุดนี้จากเมือง อิสราเอลล่ะค่ะ อิสราเอลให้มางวดประจำวันที่ 1 มีนา เลขสามตัว 135 750 418 เลขสามตัวสามชุด เลขสองตัวบน เลขวิ่งเด่น 5 กับ 7 ล่ะค่ะ เลขวิ่งมาสองตัว 5 กับ 7 เด่นไปที่เลข 5 จับคู่สองตัว 50 53 75 54 55 70 เด่นไปที่ 53 57 55 ค่ะ 57 75 เลขล่างวิ่ง 1 ตัวเดียว จับคู่สองตัว 11 13 15 16 18 ค่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ชุดล่างเน้นสองตัวกะ 15 18 ค่ะ สองตัวล่าง มักชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เอานำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ มีเข้ามีหลุดค่ะ มักชอบกะจั่งค่อยตาม บ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ คลิปนี้เจ๊ลำไยก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ